และยาฮูอาตรัสกับโมเชและกับอาโรนว่า นี่เป็นกฎหมายแห่งโตราซึ่งยาฮูอาได้ทรงบัญชาไว้ว่าจงพูดกับบุตรของอิสราเอลให้พวกเขานำแม่วัวแดงมาให้เจ้าตัวที่สมบูรณ์ซึ่งไม่มีตำหนิและไม่เคยถูกใส่แอก และเจ้าจะมอบมันให้แก่เอลาอาซาปุโรหิตและเขาจะนำมันออกไปนอกค่ายและจะฆ่ามันต่อหน้าเขา และเอลาอาซาปุโรหิตจะเอาเลือดของมันด้วยนิ้วของเขาและพรมเลือดของมันเจ็ดครั้งไปทางด้านหน้าของพลับพลาแห่งการประชุม และแม่วัวจะถูกเผาต่อหน้าต่อตาของเขาเขาเผาหนังเนื้อเลือดและมูลของมัน และปุโรหิตจะเอาไม้สนเสดาและต้นหุสบ และด้ายแดงเข้มโยนลงในกองไฟที่เผาแม่วัว แล้วปุโรหิตจะซักเสื้อผ้าของเขาและอาบน้ำชำระร่างกายของเขาในน้ำและหลังจากนั้นเข้ามาในค่ายแต่ปุโรหิตเป็นมลทินจนถึงเวลาเย็น และผู้ที่เผามันจะซักเสื้อผ้าของเขาในน้ำและอาบน้ำชำระร่างกายของเขาในน้ำ และเป็นมลทินจนถึงเวลาเย็น และชายที่สะอาดจะเก็บเถ้าของแม่วัวและจะวางไว้นอกค่าย ในที่สะอาดและจะเก็บรักษาไว้สำหรับชุมนุมชนของบุตรของอิสราเอลสำหรับน้ำแห่งความมลทินมันเป็นสำหรับการชำระจากบาป และผู้ที่เก็บเถ้าของแม่วัวจะซักเสื้อผ้าของเขาและเป็นมลทินจนถึงเวลาเย็นและจะเป็นกฎหมายนิรันดร์สำหรับบุตรของอิสราเอลและสำหรับคนต่างด้าวที่อาศัยอยู่ท่ามกลางพวกเขา ผู้ที่สัมผัสศพของมนุษย์คนใดก็ตามจะเป็นมลทินเจ็ดวัน เขาต้องชำระตัวด้วยน้ำในวันที่สามและในวันที่เจ็ดแล้วเขาจะสะอาดแต่ถ้าเขาไม่ชำระตัวในวันที่สามแล้ววันที่เจ็ดเขาจะไม่สะอาด ผู้ใดที่สัมผัสศพของมนุษย์และไม่ชำระตัวย่อมทำให้สถานสถิตของยาฮูอาเป็นมลทินและผู้นั้นจะถูกตัดออกจากอิสราเอลเขาเป็นมลทินเพราะน้ำสำหรับความมลทินไม่ได้ถูกพรมใส่เขาความมลทินของเขายังอยู่กับเขา นี่คือโตราเมื่อมนุษย์คนหนึ่งตายในเต็นท์ทุกคนที่เข้าไปในเต็นท์และทุกคนที่อยู่ในเต็นท์จะเป็นมลทินเจ็ดวัน และภาชนะเปิดทุกใบที่ไม่มีฝาปิดมิดชิดจะเป็นมลทิน ผู้ใดในทุ่งโล่งที่สัมผัสคนที่ถูกฆ่าด้วยดาบหรือที่ตายแล้วหรือกระดูกของมนุษย์หรือหลุมฝังศพจะเป็นมลทินเจ็ดวัน และสำหรับผู้ที่เป็นมลทินเขาจะเอาเถ้าของแม่โคที่เผาไหม้เพื่อชำระจากบาปบางส่วน และจะเทน้ำไหลใส่ลงในภาชนะ และชายที่สะอาดจะเอาต้นหุสบมาจุ่มในน้ำแล้วพรมใส่เต็นท์และภาชนะทั้งหมด และผู้ที่อยู่ที่นั่นหรือผู้ที่สัมผัสกระดูกหรือผู้ที่ถูกฆ่าหรือผู้ตายหรือหลุมฝังศพ และผู้ที่สะอาดจะพรมผู้ที่มลทินในวันที่สามและในวันที่เจ็ดและในวันที่เจ็ดเขาจะชำระตัวและซักเสื้อผ้าของเขาและอาบน้ำแล้วจะสะอาดในเวลาเย็น แต่ชายที่เป็นมลทินและไม่ชำระตัวผู้นั้นจะถูกตัดออกจากท่ามกลางชุมนุมชนเพราะเขาได้ทำให้สถานบริสุทธิ์ของยาฮูอาเป็นมลทินน้ำสำหรับความมลทินไม่ได้ถูกพรมใส่เขาเขาเป็นมลทิน และจะเป็นกฎหมายสำหรับเขาตลอดไปและผู้ที่พรมน้ำสำหรับความมลทินจะซักเสื้อผ้าของเขาและผู้ที่สัมผัสน้ำสำหรับความมลทิน จะเป็นมลทินจนถึงเวลาเย็น และสิ่งใดก็ตามที่ผู้มลทินสัมผัสจะเป็นมลทินและผู้ที่สัมผัสสิ่งนั้นจะเป็นมลทินจนถึงเวลาเย็น